เลข แปดเก้าเก้าแปด เพราะว่าเลขนี้เนี่ยเป็นเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและเป็นเลขที่แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆเป็นเลขปาฏิหาริย์นะคะห้าเก้าเลขห้าเก้าก็คือเป็นเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอีกเช่นเดียวกันแล้วนอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วยังช่วยให้เรามีสติในการขับขี่ขับขี่อย่างปลอดสวัสดีค่ะแม่หมอจีจี้มาดามยิปซีนะคะวันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าทะเบียนรถอะไรนะคะที่ใช้แล้วนะคะแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุนะคะเดินทางปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคนนะคะบางคนเนี่ยเพิ่งซื้อรถใหม่นะคะก็มาถามว่าแม่หมอคะทะเบียนรถควรมีเลขอะไรดีคะขับแล้วจะเฮงขับแล้วจะปังจริงๆแล้วเนี่ยการขับขี่รถเนี่ยสำคัญที่สุดคือการปลอดความปลอดภัยนะคะพ้นจากอุบัติเหตุนะคะดังนั้นเนี่ยเลขที่ควรมีแล้วจะแคล้วคลาดคุ้มครองจากอุบัติเหตุต่างๆนะคะเลขแปดเก้าเก้าแปดเพราะว่าเลขนี้เนี่ยเป็นเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและเป็นเลขที่แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆเป็นเลขปาฏิหาริย์นะคะนอกจากจะแบบควรมีแล้วเนี่ยควรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้อ่ะจะอยู่ตำแหน่งข้างหน้าจะอยู่ตำแหน่งข้างหลังจะอยู่ตำแหน่งตรงกลางอะไรก็แล้วแต่ขอให้มีเลขนี้ติดกันนะคะอยู่ในทะเบียนรถอีกเลขหนึ่งนะคะคือเลขห้าเก้าเลขห้าเก้าก็คือเป็นเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอีกเช่นเดียวกันแล้วนอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วยังช่วยให้เรามีสติในการขับขี่ขับขี่อย่างปลอดภัยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขับขี่อยู่ในกฎจราจรอ่ะไม่แหกกฎจราจรไม่ฝ่าไฟแดงไม่ทำผิดกฎจราจรก็จะพ้นจากเรื่องนอกจากแคล้วคลาดปลอดภัยพ้นจากอุบัติเหตุแล้วก็จะแคล้วคลาดจากใบสั่งต่างๆที่แบบจะต้องส่งมาบ้านจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยหรือตำรวจจะจับเราอะไรอย่างเงี้ยก็จะแคล้วคลาดด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเรามีสติในการขับรถนะคะอ่ะแล้วใครแล้วบางคนเนี่ยบอกว่าไม่มีอ่ะในเลขนี้เลยอ่ะแล้วก็มีแบบเลขที่ไม่ค่อยดีด้วยรถเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเลยนะคะเช่นสาม สามเจ็ดหรือสามหนึ่งหนึ่งสามอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะแก้ยังไงดีคะแม่หมอก็อ่ะ ง่ายที่สุดนะคะก็คือเราเอาทองคำเปลวนะคะสามแผ่นเก้าแผ่นนะคะมาสวดมนต์ท่องคาถาชินบัญชรนะคะหรือท่องคาถามงคลจักรวาลน่ะเพื่อเป็นแบบให้มีพลังในการคุ้มครองปกป้องนะคะลงไปในแผ่นทองนั้นนะคะแล้วก็ให้คุณพ่อหรือคุณแม่เป็นคนแปะให้นะคะก็จะเป็นสิริมงคลและระหว่างแปะก็คืออธิษฐานไปด้วยนะคะว่าแบบขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้ขับรถคันนี้แล้วมีสติในการขับขี่นะคะหรือว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยก็แปะเองนะคะเลือกวันที่ดีวันที่เป็นมงคลลองไปหาลองไป search ด้วย Google นะจ๊ะว่าแบบตัวเองถ้าเกิดวันวันอาทิตย์อย่างเงี้ยวันมงคลคือวันพุธอะไรอย่างเงี้ยเกิดวันจันทร์วันมงคลจะเป็นวันอะไรลองไป search ดูหาไม่ยากนะคะแล้วก็แปะทองในวันนั้นระหว่างแปะอธิษฐานไปด้วยขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุทั้งปวงนะคะเช่นถ้ามันมีสามกับหนึ่งคุณก็เลือกแล้วกันว่าคุณอยากแปะเลขอะไรแต่ถ้าเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ควรแปะเลขหนึ่งเพราะว่าเลขหนึ่งเป็นกาลกินีกับดวงชะตาคุณอยู่แล้วนะคะก็ ลองดูลองทำตามคำแนะนำดูนะคะ แต่ว่าคนที่เพิ่งจะซื้อรถใหม่นะคะ ยังต้องไปเลือกเลขทะเบียนอยู่ ลองหาเลขที่บอกไปนะคะ เอามาใส่ในทะเบียนรถนะคะ แล้วคุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายและอุบัติเหตุต่างๆค่ะ
ยาหม่องฟ้าทลายโจร วัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย แมลงกัดต่อย วิงเวียนศีรษะ ราคา ยี่สิบ บาท สนใจสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า
YouTube Channel ดวงเด็ดเด็ดดวง ติดตามแล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้นเยอะ